ครับก็ตอนนี้ก็มีโอกาสมาที่อำเภอพระธาตุพนมเนาะอ่าก็มาที่วัดพระธาตุพนมของ จังหวัดนครพนมนะครับอ่า ก็เป็นครั้งแรกที่มา นครพนมอ่าก็รู้ตั้งนานแล้วล่ะว่ามีสิ่งที่คนไทยนับถือมีสิ่งที่คนไทยอยากมาสักการะสักครั้งหนึ่งในชีวิตนั่นก็คือ พระธาตุพนมอ่าวันนี้ก็ได้มาสนใจแล้วเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูรีวิวกลางคืนว่าพระธาตุพนมตอนกลางคืนสวยขนาดไหนเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะครับ
ก็วันนี้ก็มีโอกาสมาท่องเที่ยวที่จังหวัดนครพนมเนาะอ่าสำหรับจังหวัดนครพนมเมื่อมาก็ต้องคิดถึงวัดพระธาตุพนมนะครับอ่าก็เลยมาสักการะพระธาตุพนมนะครับก็อันนี้จะเป็นบรรยากาศดูด้านในของพระธาตุพนมเนาะ อ่าก็ได้มีโอกาสมาถึงที่อ่าแต่มาก็เย็นละก็เลยอ่ะเย็นก็ไหว้ <laughs> ตอนเช้าค่อยมาอีกรอบหนึ่งอ่ะก็อันนี้จะเป็นบรรยากาศตอนคืนเนาะ วิวทิวทัศน์แสงไฟอ่าทำให้พระธาตุเด่นมากสวยมากก็พระธาตุจะมองเห็นแต่ไกลเลยนะครับสำหรับใครที่มา อำเภอ ธาตุพนมก็ไม่ควรพลาดนะครับที่จะมาสักการะ พระธาตุพนมสักครั้งหนึ่งอ่าเพื่อเป็นสิริมงคล ให้ชีวิตเราเนาะสำหรับใครที่มาแล้ว อ่าก็อยากมาอีกเนื่องจากวัด พระธาตุพนมมีความสวยงามอ่าสะอาดหูสะอาดตาอ่าก็บรรยากาศดี อืมอาหารอร่อยที่พักสะอาดอ่าก็แวะมาเนาะสำหรับใครที่อยากมาท่องเที่ยวที่อำเภอธาตุพนม นอกจากวัดพระธาตุแล้วยังมีจุดที่จะให้คุณถ่ายรูปเช็คอินอีกหลายที่เนาะก็ใครที่มาก็ไม่ควรพลาดที่จะเช็คอินจุดสำคัญต่างๆนะครับ